นี่ ล้มต้นไม้นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ.เฟ้นรถไถซิ่งนำนะครับ มองอยู่ดิ อันตรายจักหน่อยเพราะว่ามันนั่น ใกล้ท่อประปานะครับประปาฝังดินอยู่ครับ อันนี้บ่ มันอยู่ฝั่งไหน ต้นขี้เหล็กมันอยู่ฝั่งไหนต้นขี้เหล็ก บ่อันต้นขี้เหล็กมันอยู่ฝั่งเราบ่ มันอยู่ฝั่งที่ บ่เป็นโฉนดติ โอ้บ่เห็นง่ายเดะลางเที่ยลงไปบักเลิกพู้นเดะว่ะ
ต้องวัดเบิ่งบ่
แม่นจั่งเอา
วัดแล้วบัดนี้ต้อง ค้นหาดิ
แม่น เสียเงินอีกแล้วที่ดินมาวัด วัดแล้วก็ฝังหลักเลยเอาซื้อหลักปูนมาฝังไว้เลยอะ
พึ่งก่อน
บ่ได้ครึ่งดอกมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่เราฝังเอาแต่อิหยังเกาะ แก่มุมมันนั่นแหมเออมุมมาแล้วก็ยิงมานี่ มานี่แล้วก็หลักนั้นเห็นอยู่ เสียให้รางวัดอีกแล้ว
เดี๋ยวลองหาเบิ่งก่อน
แม่นลองหาเบิ่งถ้ามันเห็นก็ อันนี้
เพิ่นขุดแล้วบ่ฟังนั่น
ท่อประปาบ่ล่ะ ประปาแล่นฝั่งทางที่ ทางนี้
ฟังทางพี่อะ
เออบ่ได้แล่นนำเสาไฟ
ตอนแรกก็ว่าแล่นฟัง
ยังว่าอยู่ติ แล้วเพิ่นมาบอกว่าแล่นอยู่ฝั่งนี้พะนะ มันก็ขุดบ่ได้แล้วก็บ่ได้แล่นอยู่ฝั่ง
เพิ่นคือบ่ขุดเนาะ
จั่งว่า บ่ได้แก้งาน
เรียบร้อย
ขุดแล้วบางอย่างขุดออกแล้ว มันเป็นต้นใหญ่เดะต้นใหญ่แล้วต้นน้อยมันเลยขึ้น
พวก
อาเรียบร้อย
ทางนั้นยังโอ่ง
โอ้
เป็นยังไง ก็ติด
โอ่ง
สาระทะเลติด
โอ่งอะใช้บ่บ่ใช้ก็ทุบล่ะ <chuckles>
ไม่เราเสียดาย
ย้ายก็ เคยย้ายกลิ้งๆๆมาสิฮอดหม้องแล้วเดะ
แตก
แตกเออ บ่ไหว เห็นเขาเอารถอั่นไถยากเอาอิหยังเอาผานหน้ามันนั่นแหม มัดใส่สเตแล้วไปสุบ แล้วก็เอาอิหยังก่อเวลาเรายกผานขึ้นแหมมันก็สิลอยขึ้นเลย แต่บ่ทันลองว่ะ มันสิแพ้คานหน้าเอาเดะเราว่า
ยกไม่เนี่ย
บ่ยกโอ่งแหม
โอ้
เออ โอ้ไม้มันนี่ไม้ดันไปโลดโอ้รถโตมันแรงอยู่เดะรุ่นนั้น
จอด
เออแรงเป็นบ้า
จอดไปหันละ นี่มองจอด
ใส่กลางแดดเลย บ่เป็นหยังดอก
หาแนวปลูกไว้
อืม แรงๆเราเห็นเขามาเฮ็ดหนทางเหง้ายูคาส่ำใดส่ำหนึ่งเต้นตำออกเลยล่ะ
เห็นดีเลย ดีใส่กระจกเลย ต้นแบบนี้เลย กับการม้างป่านะ นี่เป็นต้น อะไรนะ
สำสาบ่
เป็นยังบ่
ต้นสำสา
เป็นต้นสา
ว่าแม่นสำสาล่ะ อืม ใช่ๆ โอ้ <chuckles> สายไฟสายไฟ <chuckles> แปลนไวลาย
เปลี่ยนจังปัง
แข็งเลยเหรอ <chuckles>
เปลี่ยนเลยเนาะ
เออ โล่งไปเลยบัดทีนี้ ไฟประดับ เอาไว้ข้างหลังเพราะว่าถ้าเอาออกนี่โล่งเลยนะ โล่งโปร่งเลยนะ อืม เอาไว้ก่อนก็ได้บัดยามแบบ โอ้เดี๋ยวเอาไว้บ่เอา มันสิแต่ว่าเอาออกมันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็ เป็นหุ่มนะมันก็ได้เซาหุ่มญ้อนอยู่นะถ้าเอาไว้นะ มันก็ได้บัดยามมันจั่ง บัดยามมาถมจั่งเอาออกก็ได้
แต่มันอยู่นอกอยู่ในกำแพงอยู่
แม่นบ่
อยู่ในกำแพง
แม่นบ่
กำแพงกับตรงกำแพง
เออ โอ้ ถ้าสิก่อกำแพงก็ เอาออกโลดแหล้ว บ่คายเรือนคนเอาไฟตำแปลนไปหยังแหล้ว ถ้าบ่คายเรือนคนเอาไฟจุดนี่แปลนไปหยังแหล้ว
ตามันแห้งก่อน
เออแห้งๆเอาไฟตำแปลนเลย นี่อะมันเรียกว่ารถไถมาไล่จักหน่อยบ่ไล่ก็บ่เป็นหยังดอก
รถไถอ่ะ
เออมาตำไล่ๆออก บ่ไล่ก็บ่เป็นหยังดอกถ้าเราบ่ทันได้เฮ็ดหยังนั่นวะ
ปล่อยมันแห้งก่อนดิ
อืมปล่อยมันแปลน
ตัดมาตัดงามันออกก่อนแล้วก็ปล่อยแห้ง
ปล่อยแห้งแล้วก็เผาเผาแล้วก็จั่งมาเบิ่งว่ามันหยัง